มี่มั่นใจว่าคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ต้องอยากรักตัวเองมากขึ้นแน่นอนค่ะ มี่อยากให้ทุกคนลองมองไปที่ตัวเองและถามตัวเองว่าเคยรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่า ผิดหวังเสียใจกับบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอกหัก สอบไม่ติด ผิดหวังเรื่องการงาน หรือว่าเสียใจกับการกระทำของตัวเองที่เคยทำลงไป บางคนเนี่ยก็จมอยู่กับความรู้สึกนั้นนานมากๆเลย แต่ว่าบางคนก็สามารถก้าวข้ามสิ่งนั้นไปได้เร็ว จุดประสงค์เดียวของคลิปนี้เลยคือจะตั้งใจทำให้ทุกคนผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายให้เร็วที่สุดค่ะ มี่ไม่อยากให้ทุกคนมานั่งเสียเวลาชีวิตจมปลักกับความรู้สึกเศร้าหลายๆปีแบบที่มี่เคยเป็น และ สิบ นาทีตรงนี้มี่สัญญาเลยว่าทุกคนจะกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ สิ่งที่มี่จะมาพูดในวันนี้และเป็นตัวช่วยให้ทุกคนผ่านความรู้สึกเลวร้ายไปได้ ก็คือ five stages of grief ค่ะ เป็นแนวคิดที่ดังมากๆค่ะในต่างประเทศ มันคือ ห้า ขั้นตอนอารมณ์ของเรา ที่เราจะต้องเจอหลังจากเราเจอความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ความเศร้าหรือว่าอกหักอะไรก็ตาม ทุกคนจะเข้าใจความรู้สึกของ ห้า ขั้นตอนนี้และวิธีการก้าวผ่านค่ะ มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ หลังจากที่ฟ้าผ่ากลางอกเรากระแทกจิตใจเราสุดๆ เราจะบอกกับตัวเองว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม นี่คือภาวะที่เรียกว่าการปฏิเสธค่ะ ทุกอย่างที่เราวาดฝันไว้เนี่ยมันพังลงมาหมดเลย อย่างถ้าคนอกหักก็อาจจะบอกว่าเมื่อวานเขายังบอกรักเราอยู่เลย แล้วทำไมวันนี้เขาถึงบอกเลิกเราแล้ว หรืออาจจะเป็นตอนที่เราไม่เจอชื่อเราในรายชื่อประกาศสอบติด เปิดอีเมลหลังจากสัมภาษณ์งานแล้ว เจอข้อความแสดงความเสียใจ เราเจ็บปวดมากๆเลยทุกครั้งที่เรานึกถึงสิ่งนั้น เราได้แต่ร้องไห้แล้วก็ภาวนาว่าขอให้เรื่องนี้ไม่เป็นความจริง นั่นแหละค่ะ เราได้เรียนรู้แล้วว่าเรายอมรับความจริงไม่ได้เลย เพราะว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เหมือนกันนะคะ วิธีจะก้าวข้ามผ่านขั้นตอนนี้ไปได้ มี่อยากจะบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์รู้สึกได้ค่ะ เสียใจได้ รู้สึกเจ็บได้ ผิดหวังแค่ไหนรู้สึกให้เต็มที่ไปเลย เพราะว่าความรู้สึกนี้จะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปค่ะ สักวันมันก็จะหายไป เราแค่ทำการยอมรับแล้วบอกตัวเองว่าใช่ตอนนี้เราผิดหวังอยู่ ไม่เป็นไรเลยนะ นี่คือสิ่งที่ควรจะรู้สึกอยู่แล้ว ไม่ต้องไปฝืนความรู้สึกตัวเองเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปหนีความจริงเลย แล้วบนโลกนี้มันไม่มีอะไรที่เราเสียไปแล้วแล้วเราจะไม่ได้อะไรกลับคืนมา เราอกหักเสียคนที่ไม่ใช่ไป แต่เราจะได้ตัวเองกลับคืนมา เราเสียเวลาที่จะใช้กับผู้ชายคนนี้ เพื่อที่จะได้เวลาเอามาใช้กับคนที่รักเราจริงๆ เช่นเพื่อนหรือว่าครอบครัว เราเสียความสัมพันธ์ที่ toxic ไป เพื่อที่จะได้กลับมารักตัวเอง เราสอบไม่ติดที่นี่ เราไม่ได้ทำงานที่นี่ แต่เราได้โอกาสที่จะเติบโตที่จะพัฒนาตัวเองเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เราเสียใจตอนเนี้ยเพื่อที่จะได้ความสุขของเรากลับคืนมาค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนจำไว้เลยว่าขั้นตอนเนี้ยเราไม่ได้ปฏิเสธความจริงนะ แต่เราได้ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่จากชีวิตของเราไปแล้วค่ะ หลังจากที่เรายอมรับความจริงได้แล้ว เราจะก้าวไปสู่ขั้นตอนที่สองค่ะ นั่นก็คือความโกรธ
Ночь в день.
เราจะโทษทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา ทำไมโชคร้ายจังเลย เราจะโทษนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด และสิ่งที่แย่สุดเลยคือการที่เราโทษตัวเองค่ะ ว่าเราดีไม่พอเก่งไม่พอ เราไม่น่าทำแบบนี้ลงไปเลย แล้วเราก็ลดคุณค่าในตัวเองค่ะ มี่อยากให้ทุกคนหยุดความคิดนี้ซะ เราไม่จำเป็นต้องให้ค่ากับความรู้สึกที่มันชั่วคราวค่ะ อารมณ์โกรธอะมันเป็นสิ่งที่ชั่วคราวเท่านั้น ถ้าเรายังโทษทุกสิ่งทุกอย่างและทำให้อึดอัดใจเนี่ย แปลว่าสิ่งพวกนั้นหรือว่าคนพวกนั้นนะมีผลต่อจิตใจเรา และกำลังควบคุมเราอยู่ สิ่งที่ทุกคนต้องทำเลยคือปล่อย บางอย่างที่เกิดขึ้นไปในอดีตแล้ว เราไม่จำเป็นต้องดึงมันกลับมา ให้มีผลกับปัจจุบันตอนนี้ค่ะ ทุกคนต้องปล่อยค่ะ การที่เราจะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ย เราต้องปล่อยสิ่งที่ฉุดรั้งตัวเราอยู่ เราบอกว่าเราไม่อยากเสียใจอย่างนี้แล้ว เราอยากหลุดพ้นความรู้สึกนี้สักทีนึงเราต้องเป็นคนปล่อยค่ะ ถ้าเราไม่ให้เวลากับสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็จะไม่มีผลกระทบกับเราค่ะ ทุกครั้งที่เราคิดหรือว่านึกถึงอะไรที่มันแย่ๆ พยายามจะโทษนู่นนี่นั่นตลอดเวลา ขอให้บอกตัวเองเอาไว้เลยว่า เราจะให้ค่าสิ่งนั้นมากระทบกับจิตใจเรา หรือว่าเป็นสิ่งที่ควบคุมเราตอนนี้ไหม เป็นมี่มี่ไม่ยอมเด็ดขาด มี่จะไม่ปล่อยสิ่งพวกนั้นมาลดคุณค่าตัวเองลง มี่จะไม่เสียเวลาไปกับอะไรที่ฉุดรั้งมี่ไว้ ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้อะเราก็จะพร้อมก้าวสู่ขั้นตอนถัดไปค่ะ นั่นก็คือการต่อรอง ตอนที่เราเริ่มควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้ว เราจะเริ่มมีเวลากับตัวเองมากขึ้น จนเกิดคำคำหนึ่งขึ้นมาคือคำว่าถ้า ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เขาก็คงไม่จากเราไป ถ้าเราตอบคำถามแบบนี้ในวันที่เราสัมภาษณ์แล้วก็คงติดงานนั้นไปแล้ว ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เราจะไม่ทำแบบนั้น จริงๆตรงนี้มันก็เหมือนกับการที่เราวนกลับมาโทษตัวเองอีกรอบนึงค่ะในหัวเราเนี่ยจะจินตนาการเติมแต่งเรื่องราวเยอะมากเลย กับการที่เราพยายามจะแก้ไขสิ่งที่อยู่ในอดีต ต่อรองกับเหตุการณ์ทุกอย่างเลย นี่ขอพูดความจริงอย่างหนึ่งที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วค่ะ คือเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ตอนนี้คือ เราสามารถทำให้อนาคตเนี่ยมันดีขึ้นกว่านี้ได้ เราพลาดโอกาสในทางทางนั้นไป แต่ทำไมเราจะสร้างโอกาสให้ตัวเองไม่ได้ ในทางที่ตัวเองเป็นอยู่ตอนนี้ เราอาจจะไม่ได้คบกับคนคนนั้นต่อ แต่ไม่เป็นไรเลยชีวิตตอนนี้เราก็สามารถรักตัวเองแล้วก็ทำให้มีความสุขได้ เราอาจจะเป็นผู้หญิงที่สวยขึ้นเก่งขึ้น มีความสุขมากขึ้นก็ได้ เราอาจจะไม่ได้ทำงานที่นั่น แต่เราอาจจะได้ค้นพบตัวเองว่าเราก็เก่งในเรื่องนี้เหมือนกันนี่นา แล้วเราก็ชอบเรื่องนี้ซะด้วย นี่ไม่อยากให้ทุกคนไปอาลัยอาวรณ์กับอดีตที่มันผ่านไปแล้ว แต่อยากให้ทุกคนเอาสิ่งนั้นนะคะมาเป็นบทเรียน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไปแล้วล้วนเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจทางไหนใช่ทางไหนไม่ใช่ ควรรักในสิ่งไหนหรือว่าไม่ควร และอย่างคือเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ค่ะ แต่เราสามารถควบคุมการกระทำที่เราจะทำณตอนนี้ได้ หลังจากนี้ไปอ่ะมันจะไม่มีคำว่าถ้าสำหรับในอดีต แต่ว่าจะมีคำว่าถ้าในปัจจุบันเท่านั้นที่กำลังส่งผลไปต่ออนาคตว่าจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงได้บ้าง ถ้าเรากลับมารักตัวเองตอนนี้ ในอนาคตเราก็คงจะเจอความรักที่ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าเราเริ่มลงมือทำในสิ่งที่เราชอบตอนนี้เลย มันก็อาจจะใช่ทางของเราก็ได้นะ เราควบคุมความรู้สึกนึกคิดของเราได้ค่ะ และภาวะการต่อรองเนี่ยก็จะจบลงไป พร้อมไปสู่ภาวะถัดไปคือความเศร้าโศกค่ะ มี่อยากจะบอกว่า stage เนี้ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากๆเลยสำหรับใครบางคนที่จะก้าวผ่าน บางคนอาจจะเป็นเดือน บางคนอาจจะเป็นสิบปี มันคือขั้นตอนที่เราเริ่มมีความสุขมาบ้างแล้วนะ แต่ว่าความเศร้าพวกนั้นนะก็จะกลับมาวนเวียนในความคิดเราบ้างในบางที ยกตัวอย่างเช่นตอนเราอยู่กับเพื่อนก็มีความสุข แต่ว่าพอเรากลับมาอยู่ในห้องคนเดียว นึกถึงเรื่องนั้นก็ยังรู้สึกเศร้าอยู่ หรือว่าเกิดอาการคิดวนค่ะ มี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยติดอยู่ในภาวะนั้นเป็นปีๆเลย แล้วก็พยายามจะเรียกร้องหาความสุขเมื่อไหร่เราจะเลิกคิดเรื่องนี้สักทีหนึ่ง อยากกลับมามีความสุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนที่เราจะบอกว่าเราอยากมีความสุขเนี่ย มี่อยากให้ทุกคนถามตัวเองอีกรอบหนึ่งว่าความสุขที่ทุกคนตามหาเนี่ยคืออะไรคะ คำตอบอาจจะเป็นการที่เราได้คบกับผู้ชายคนนั้น การที่เราได้เรียนในมหาลัยนี้เท่านั้น หรือว่าการที่เราได้ทำงานที่นั่น อยากได้เงินเดือนก้อนนี้ แต่มี่อยากจะบอกว่าคำตอบเนี่ยมันง่ายกว่านั้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าความสุขคือตัวเราเองค่ะ มันมาจากตัวเราทั้งนั้นเลยจริงๆ ลองถามตัวเองดูว่าเราเอาความสุขของเราอะไปยึดติดกับเรื่องนั้นเรื่องเดียวอยู่หรือเปล่า ทั้งๆที่ชีวิตเรามีอะไรที่สร้างรอยยิ้มให้เราได้ตลอดเวลา ลองถอยออกมาสักก้าวหนึ่งค่ะ และทุกคนจะรู้ว่าความสุขมันเริ่มหาได้ตั้งแต่ตอนนี้ได้เลย ก่อนหน้านี้ที่เราไม่เจอเรื่องนี้เราก็มีความสุขได้นี่ เราได้ตื่นมากินของอร่อยๆ นี่คือเรื่องที่ทำให้เราเศร้าใจเราคิดว่ามันเป็นความสุขทั้งชีวิตของเรา แต่นี่คือความสุขที่มีอยู่ในชีวิตของเราแล้ว มีเป็นอีกล้านเรื่องเลยที่รอเราอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือทุกคนน่ะโฟกัสกับสิ่งนี้มากจนเกินไป จนลืมสิ่งที่เรามีความสุขได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ทั้งๆที่อันเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเราทั้งหมดก็ได้ ชีวิตเรามีค่าพอนะคะ มีค่าพอมากกว่าที่จะปล่อยทิ้งไปกับความเสียใจพวกนี้ค่ะ รู้สึกโหวง รู้สึกว่างเปล่า แต่เราสามารถเติมเต็มตัวเองได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องรอให้สิ่งไหนหรือว่าใครมาเติมเต็มให้เรา และการที่เรามีความสุขจากตัวเองอะมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว ทุกคนจะดีใจมากแน่นอนที่ได้เห็นคนคนหนึ่งอะกำลังยิ้มแล้วก็เข้มแข็งเพราะตัวเราเองอยู่ค่ะ หลังจากที่เราหาความสุขได้แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการยอมรับ ใครที่อยู่ในขั้นตอนนี้แล้วมี่อยากจะบอกว่ายินดีด้วย เพราะว่าทุกคนเนี่ย move on จากสิ่งสิ่งนั้นได้แล้วค่ะ แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราหลุดออกจากความเศร้านั้นจริงๆแล้ว เราใช้วิธีการมองย้อนกลับไปค่ะ จากเรื่องที่เราเคยมองว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่โชคร้ายที่สุดในชีวิตของเรา แล้วก็แย่มากๆเลยที่มันเกิดขึ้น แต่พอมองย้อนกลับไปเนี่ยเรากลับดีใจมากๆเลยที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็ขอบคุณมัน ถ้าเราไม่เสียคนนี้ไปเราก็คงไม่ได้เจอความรักดีๆเหมือนที่เราเจอตอนนี้ ถ้าเราสอบติดที่นั่นน่ะเราก็คงไม่ได้เจอเพื่อนที่น่ารักสังคมใหม่ๆ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆ ถ้าเราได้ทำงานที่นั่นเราก็คงไม่ได้มาเจอทางเลือกในชีวิตใหม่ของเรา แล้วก็ไม่ได้เรียนรู้ว่าเราก็ทำสิ่งนี้ได้ด้วยเหมือนกันนี่นา เราจะยินดีค่ะ ยินดีกับเรื่องร้ายที่มันเคยเกิดขึ้นกับเรา ที่สุดแห่งความโชคร้ายจะกลายเป็นที่สุดแห่งความโชคดี เราจะเห็นทุกอย่างชัดมากยิ่งขึ้นตอนที่เวลาผ่านไป ในชีวิตมี่ก็มีหลายเรื่องมากๆเลยที่มี่เคยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่โชคร้ายในชีวิตของมี่ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอกหัก สอบไม่ติด ผิดหวังในเรื่องของทางด้านการงานหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ณตอนนี้ที่มี่เป็นอยู่ มี่รู้สึกกลับขอบคุณมัน ที่เกิดขึ้น ขอบคุณจริงๆที่ทำให้เรากลายมาเป็นเราในวันนี้ เนี่ยแหละค่ะ ภาวะของการยอมรับ สุดท้ายนี้มี่อยากจะบอกทุกคนว่าในชีวิตเนี้ยเราจะเจอ five stages of grief อีกไม่รู้กี่ร้อยรอบพันรอบ มันอาจจะฟังดูน่ากลัวนะคะ แต่ว่าทุกอย่างอะมันล้วนเป็นบทเรียนในชีวิตที่มันเปรียบเสมือนเป็นขั้นบันได เจออีกก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่าตัวเราในวันนี้พิสูจน์ได้แล้วว่าเราสามารถก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้ค่ะ เรานี่เก่งมากๆ สุดยอดมากๆเลยที่ผ่านเรื่องพวกนี้ไปได้ทั้งๆที่ตอนนั้นเราจะมองว่าเราไม่สามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้จริงๆในชีวิตนี้ ชื่นชมในตัวเองเยอะๆ เรานี่เก่งมากๆแล้วที่จะให้ความรักหรือว่าความทุ่มเทกับบางสิ่งบางอย่างได้มากขนาดนี้ มี่ดีใจมากๆเลยที่ทุกคนได้รับรู้แล้วว่าเรานี่เก่งมากๆเลย เนี่ยแหละค่ะ ทุกคนได้รักตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ไปก็คือแสดงมันออกมาให้มากขึ้นว่าตัวเราเนี่ยแหละจะเป็นคนที่อยู่ข้างเราในทุกสถานการณ์ไม่ว่าเรื่องเลวร้ายทั้งหมดที่เราได้เจอมันคืออะไร เราจะอยู่ตรงนั้นเสมอค่ะ ดังนั้นรักษาตัวเราให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลย สุดท้ายนี้มี่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังมาจนจบ แล้วก็ไม่ขออะไรเลย ขอให้ทุกคนรักตัวเองเยอะๆ ทุกคนเก่งมากๆแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย